หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พักทางเลือกใหม่เอา พักทางเลือกใหม่
วันนี้ผมราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ นะครับเขตแปดเบอร์หก ทนายพิษณุรสมาลีนะครับเป็นเขตการเลือกตั้งที่แปดประกอบไปด้วยสี่อำเภอพิปูนช้างกลางฉวางนาบอนนะครับก็ฝากพี่น้องเอ่อเขตแปดนครศรีธรรมราชนะครับว่าวันนี้เราไม่ใช่ลงตามกระแสเราไม่ได้ลงเล่นๆแต่เราทำจริง นะครับเขตแปดเบอร์หก ทนายพิษณุรสมาลีนะครับเป็นเขตการเลือกตั้งที่แปดประกอบไปด้วยสี่อำเภอพิปูนช้างกลางฉวางนาบอนนะครับก็ฝากพี่น้องเอ่อเขตแปดนครศรีธรรมราชนะครับว่าวันนี้เราไม่ใช่ลงตามกระแสเราไม่ได้ลงเล่นๆแต่เราทำจริง นะครับเขตแปดเบอร์หก ทนายพิษณุรสมาลี
สวัสดีครับรายการเกาะติดพรรคทางเลือกใหม่กับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ผมอยู่ที่ นครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่แปดประกอบด้วยอำเภอนาบอนอำเภอช้างกลางอำเภอฉวางและอำเภอพิปูนครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขตแปดซึ่งประกอบไปด้วย นาบอน ช้างกลางพิปูนและฉวาง วันนี้ทางพรรคทางเลือกใหม่ ภายใต้การนำของนายราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ ได้มอบหมายให้ นายพิษณุ รสมาลีหรือทนายหนุ่มเข้ามาสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้
ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งครับกับ ชาวบ้าน ทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ครับสวัสดีครับ ผมนายราชพิชิตนาคประดิษฐ์นะครับนะครับดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคทางเลือกใหม่ นะครับ เขตไปเขตแปดของนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้นะครับผมจะมีข่าวดีมาบอกของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับของเขตแปดนะครับเรามีโอกาสดีนะครับวันนี้เราทางพรรคทางเลือกใหม่นะครับได้คัดสรรคนดีมีฝีมือนะครับที่พร้อมมาจะรับใช้พี่น้องประชาชนชาวเขตแปดนะครับหากพี่น้องประชาชนชาวเขตแปดนะครับของนครศรีธรรมราชนะครับเบื่อการเมืองแบบเดิมๆนะครับ เบื่อการเมืองเดิมๆเบื่อที่จะ ตั้งบ่อน casino เบื่อที่จะมีการพนันนะครับ เบื่อที่มีอบายมุขต่างๆเบื่อที่จะการซื้อเสียงที่ลักษณะเดิมๆนะครับขอให้พี่น้องชาวเขตแปดของนครศรีธรรมราชนะครับ โปรดมาเลือกนะครับเบอร์หกนะครับ ทนายพิษณุรสมาลีนะครับ
หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พักทางเลือกใหม่เอา พักทางเลือกใหม่ หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พักทางเลือกใหม่เอาพักทางเลือกใหม่